สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัสลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตรเช้ามื้อนี้ยายหัสพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัวอยู่ตลาด ดอนทอยอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวยายหัสสิพาไปเลาะ ชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะไปสอบถามเบิ่งราคาว่า เช้ามื้อนี้เพิ่นซื้อขายกันแบบใดราคาเป็นแบบใดเดี๋ยวยายหัสสิพาไปชมเบิ่งพี่น้อง แล้วแล้วก็ไปกันเลยจ้า
ตัวมาอย่างนี้มาซื้อหรือมาขาย ขายล่ะ อาจจะพูดบ่ คุณมาจะพูดบ่
สวัสดีค่ะพ่อหามพ่อหามเบิดแล้วบ่เนาะจ้า
ได้ตัวเดียวขายแต่ลงรถพุ่น
<laughs>
ได้หกสิบบาท
โอ้
เป็นได้ไหน
<laughs>
หมานแล้วเนาะได้ เออได้หกสิบบาทได้
ได้แล้วได้ค่า
อืมได้ค่ามาหา
ค่าข้าวจีแล้วได้ค่าข้าวจีแล้ว
ได้ค่ามาหาหมู่
<laughs>
ได้ได้มันอยากมา
เออ ก็หนูนี่แหละแฮงบ่มีงัวมาหนูก็ยังมาเนาะ <laughs>
มันคิดฮอดมื้อนี้หางัวหลาย
หลายแม่นบ่พ่อ เออมื้อนี้งัวหลายว่าซั่นพ่อหำว่าพี่น้อง
งัวก็หลายรถก็หลาย
<laughs> งัวก็หลายรถก็หลายรถหลายอีหลี <laughs> พ่ออ้วนได้หยังมาเนาะจ้า
ครับอยู่พระเล่นี่แหละนี่
ซาโลเล่นี่แม่นบ่ ขายแล้วไปพ่อ
ยังยังยัง
เปิดเท่าใดคะนี่
เศร้าหาครับ
เปิดไว้สองหมื่นห้าพี่น้องราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ต่อรองได้
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องนี่
คุณเลยแล้วสายคุณ
สายขุนเนาะพ่อเนาะ เนี่ยสายขุนพี่น้องสูงอยู่ประมาณร้อย สามสิบได้บ่
ประมาณนี้
เนาะ
สามสิบ
สามสิบบวกอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่หน้าตารอๆเด้อพี่น้อง
ยาวดี
ตารอดีพี่น้อง ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดแปดสองห้า
เจ็ดแปดสองห้าสนใจโทรหาพอ
อ้วนลอยซบ
พออ้วนลอยซุปสันพี่น้อง <laughs> สนใจโทรหาพ่ออ้วนได้เลยเด้อจ้านี่โอ้งามๆเลยพี่น้องสายขุนผู้ใดมัก
มันเกลี้ยงดีเนาะ
ให้โทรหาพ่ออ้วนเด้อพี่น้องเด้อ
ก็คือตะกี้ก็ญาติกันหมดแล้วเดี๋ยวนี้เขา
เออแม่นอีหลีแล้วพ่อ
เขาคุณเขาบ่ได้ออกเลย
บ่ได้ออกเขาแต่บ่ได้ลงเขาแต่รถ
<laughs> แม่นอีหลีนี่
สหกรณ์เขาบอกคุณให้ว่าจะได้บ่ได้ออก
งามงาม อืม ของพ่อบ่นี่ก็ได้
ครับขายเลย
ขายแล้วแม่นบ่
ครับ
เท่าใดแล้วพ่อพ่อขายไป
เศร้าหกหาร้อย
สองตัวแม่นบ่
ครับสองตัวเท่านั้น
สองตัวนี่สองหมื่นหกห้าร้อย นี่พี่น้องสองตัวนี่พ่ออันอ้วนเพิ่นขายไปแล้วพี่น้อง
น้อยๆมันเอาเนี่ยมันเอาน้อยๆเฉย
มันเอาร้อยหน่อยแบบนี้
ครับงงเลย
ว่าเอาร้อยน้อย
อืม
มันเอาร้อยน้อยแล้ว
อืม เออมันเหรียญร้อยหน่อยเนาะ นี่พี่น้องเวียดเขาเอาร้อยนี่แหละนี่พี่น้อง สูงอยู่ประมาณร้อยเศร้าเจ็ดเศร้าแปดนี่แหละตัวนี้
ประมาณนี้แหละ
มีความสูงมันสิมันมันเหล่นร้อยนี่เนาะรอบนี้เนาะ
อืมเงินน้อยๆอ้วน
อืม แต่ว่าหังอ้วนเด้บ่แม่น
อ้วนเด้
จูพอพงลิ้นจูไปจูมาเขาบอก
<laughs> แต่ต้องอ้วนน่ะ เออ
จะเบิ่งแล้วนี่ถ่ายมันเนาะ
เอ อถ่ายมันเต็มเนาะ
ถ่ายมันเต็มขนาดเลย
เขาเอามันอ้วน
เออ
น้อยอ้วนเขาก็เอาอ่อนก็เอาเขามันอ้วน
อืม หันเบิ่งบรรยากาศต่อรองพี่น้อง
ว่าแต่มันอ้วนเนาะ
<laughs>
เหมือนก็มาแล้ว
เออ บรรยากาศซื้อขายพี่น้อง ตลาดดอนทอยเปิดทุกเสาร์วันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิมาซื้อมาขายกะ ให้มาแต่เช้าพี่น้องเป็นตลาดเช้าเด้อจ้า เป็นตลาดเช้า โมงหนึ่งสองโมงนี่ตลาดว่ายเลยเด้อพี่น้อง อ่า ยืนยันคำเดิมหมื่นกับหาร้อยหมื่นกับหาร้อยอยู่ <laughs> เออ
โอ้ ไม่ มากับไผเลยนี่ บ่ได้มากับยายว่าซั่น หรือว่าคนละคันอยู่นี่
มันเป็นยังต่อรองกันอยู่พี่น้อง
เกี่ยวกับมาติ
ตกลงกันได้แล้วพี่น้องได้แล้วได้แล้ว แสดงว่ารุดให้กันแล้วเรียบร้อยพี่น้อง <laughs> บรรยากาศต่อรองราคาจ้ะ อากาศคึกคักดีพี่น้องนี่ เช้าวันจันทร์เช้ามื้อนี้บรรยากาศคึกคักดีเด้พี่น้องเอ้ย โอ้โหได้ หกตัวลอย เออขนมใบลอยก็สิเอาน้ำโมอยู่ หกใบลอยก็สิเอาน้ำโมอยู่
บ่มีเงินยืมเลยเนาะ
เออ ให้วันที่สองให้อยู่กัน แม่นปะ คันเลยวันที่หนึ่งไปนี่ได้ล้นบ่
ครับได้รถ โอ้ยไกลแล้วไกลแล้ว
เบิ่งพี่น้องเบิ่งงวดตัวละหกพัน ตัวดำๆเด้อพี่น้องเด้อ หกพันว่าสั่น ว่าหกพันบ่ ราคาบ่หอดหมื่นพี่น้องหกพัน กำลังต่อรองกันอยู่ เปิดไปหกพัน อันนี้เท่าไหร่สินี่
บ่ได้จ้ะ บ่ขาย
<laughs>
มาตกได้จะได้ว่าตกมันมันอยู่น้ำกัน มันอยู่น้ำกันโดนละ
ของยายนิดบ่นี่
แม่นจ้ะ
เท่าไหร่คะนี่
เจ็ดพันค่ะ
เปิดไว้เจ็ดพัน
จ้า เฮ้ยคู่น่ะหลายไปได้เท่า
เปิดไว้เจ็ดพันพี่น้อง
เท่าไหร่อัน
ต่อรองได้ยี่บ่ยายนิด
ได้อยู่ได้ร้อยสองร้อยละค่ะ
ต่อรองได้หลักร้อยเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้ห้องหลายค่ะ
เพิ่นบ่ได้ห้องผ่านหลายว่าซั่น ต่อรองได้หลักร้อยได้มาจากตัวมื้อนี้
สองสามสี่
<laughs> นี่ก็แม่นบ่ใหญ่ๆนี่
บ่
ตัวไหน
ห้าตัวขายไปแล้วสาม
โอ้ขายไปแล้วใส่ๆซุ่มมันเหลือ
ซุ่มมันเหลือนั่นแต่สองตัวนี้
นี่บ่ สองตัวนี้แม่นบ่
สิบสองห้าร้อย
อ้วนๆตันๆ
เออ
ตัวสองตัวบ่สิบสองน่ะหรือว่าตัวเดียว
สองตัว
สองตัวหมื่นสองพันห้าร้อย
อันนี้ก็สิบสามห้าร้อยแม่ลูก
เออเดี๋ยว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 เบิ่งนี่ก่อนสองตัวตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อสองตัว สองตัวสิบเท่าไรก็
สิบสองห้าร้อย
หมื่นสองพันห้าร้อย หมื่นสองพันห้าร้อยต่อรองได้อยู่เนาะ
เออนี่หกพันนี่
<laughs> ค่ะ
ทึกๆนี่
เบิ่งมือเบิ่งมือเบิ่งมือแน่นี่เบิ่งมือยายนิดแน่นี่
เออยังบ่ได้
<laughs> ตัวนั้นหกพันว่าสันพี่น้องหกพันอันนี้เท่าไรก่อนนี่แม่ลูก
สิบสามห้าร้อย
สิบสามห้าร้อยแม่ลูกลูกตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ ลูกตัวผู้เปิดไว้สิบสามห้าร้อยราคาต่อรองได้คือกันเนาะจ้าเนาะ
แม่นค่ะ
ราคาต่อรองได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อขอเบอร์ติดต่อแน่จ้า
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สามหนึ่งสาม
สามหนึ่งสาม
ศูนย์สี่สองแปด
ศูนย์สี่สองแปดสนใจโทรหา ห้อยนิดเด้อ สนใจโทรหาห้อยนิดได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ งามงามกูโตอยู่ได้อพี่น้อง แม่ลูกก็ต่อรองได้พี่น้องลูกโตผู้เด้อพี่น้องเด้อ ลูกโตผู้ นะ ตัวละหก ตัวละหกพันว่าซั่น เบิ่งเพิ่นกำลังต่อรองราคากันอยู่
ห้าพันห้าบ่เรา
ห้าพันร้อยวะ
บ่ได้
อืมมองขายหาพันหาว่าซั่น
สองร้อย
เอาห้าพันห้าว่ะมันเอาขายเอาแต่ทุนนี่มันเหลือตัวเดียวนี่
เออ
ห้าพันสองวะ
ลบลบ
ให้ห้องไปขายห้าพันห้า
ได้ให้เราเนี่ย
ดีให้ห้องไปขายได้
อืม
ห้าพันห้าแล้วให้เช่นนี้
เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งราคางัวโลด
ง่วงกระบวนอยากจ้อยเลย
อืม
เขาก็จะไปขายห้าพันห้า เฮ้ยตัวเอาไปขายล้อนี่โบลื่นเขาให้ดอก
เออ
เอาสองร้อยเลยอ่ะ
เพิ่นยังต่อกันอยู่พี่น้อง หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใส่หลายอย่างบ่
คือสวยแท้มื้อนี้เนี่ย
ฮะ
คือสวย
มาสวย
คือสวยแท้มื้อนี้บ่แม่นว่ามาสายคนน่ะคือสวยแท
อ้า ว บ่ ขอบคุณค่ะ
้
ยังบ่
ขายมาขายใจตา
ยังจักตัว
แต่ขาย ขายขายรูป
ขายรุด
เอออันนั้นขายพันพันไป
ตัวนั้นก็ขาย
ซื้อสิบแปดห้าร้อยขายสิบเจ็ดห้าร้อย
โอ้ยหา บ่
นั่น
ตัวนี้ตัวตัวใหญ่นี่บ่
ขาย แม่น
โอ้เวียดเอาแล้วเท่าไรก่อนเท่าไรก่อน
ก็ได้อยู่ละวะแต่ว่าลุกเราว่าลุกเดียวเอาให้
สิบเจ็ดห้าร้อยมองมองขายนะบ่
เอาว่าลุกเดียวให้อีก
แม่นซื้อมาสิบแปดห้าร้อยขายสิบเจ็ดห้าร้อย
ป้าซื้อมาสิบแปด ขายสิบเจ็ดว่าซั่นพี่น้อง
ไหนล่ะพี่น้อง ปานน้ำ
มันจะเมียเมื่อนอนน้ำหมอผม
โอ้คักคักคัก
พักละบะ
เฮ้ยแทนที่สิได้กำไรหลุดวันนี้แม่พี่น้อง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเวียดสี่
ขายเลยดิข้าวผมลูกหกพัน
เรียกซื้อถือ อ้ามันซุ่มจีนี่ห้องไผสินี่
อันขายแล้วอันนี้
อันนี้ก็ขายล่ะ
ขายแล้วจะคนขายเท่าไหร่อันนี้นะบ่
เอ อ
หกพันเจ็ด
จีเพิ่นมีแต่ตัวอ้วนเนาะจีก็ได้เนาะ บรรยากาศซื้อขายพี่น้องโอ้คือคัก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 
ยังอยู่โคมนึงโคมค่าดีอันนี้ค่าห้างรูมัน
มื้อนี้หลายอยู่เด้เนาะ มื้อนี้หลาย
โคมค่าดีพอซื้อได้ตลาดนี้หกพันปลายคือกัน
การมาหา
ฟังไหม
สวัสดีค่ะ
ค่านะ
ฮะ
ซื้องัวหรือซื้อสิบเอ็ดบ่แม่นซื้อหมื่นหมื่นกับห้าร้อย
หมื่นกับห้าร้อยขายแล้วไปบัดนี้
เออ ยัง
สิ
ว่างฮะ
เปิดเท่าไหร่บัดนี้
เปิดหมื่นหนึ่ง
เปิดหมื่นนึงเอามันจะบ่รูปบ่
เออ ลุบกระยามันเงินยังหลายอยู่เดี๋ยวนี้
<laughs>
เออบ่ยาลุบนะ
บ่ย่านรูปว่าซั่นพี่น้อง
เออ
ซื้อมาหมื่นกับห้าร้อย
เออบ้านของเปิดไว้หมื่นหนึ่งเหลือตัวเดียวเนี่ย
บัดนี้เปิดไปหมื่นหนึ่งเหลือตัวเดียวสิให้เขาเจ้าต่อรองได้อีกบ่นี่
เออเหลือตัวเดียว ต่อรองเล็กน้อยเดียว กันพีโลกมื้อนี่
มึงดูละพี่น้องยังสิให้ต่ออีกเด้ซื้อมาน่ะหมื่นห้าร้อย บัดนี้มาเปิดหมื่นหนึ่งพะนะ โอ้ยให้ต่อได้อีกว่าซั่น ของหอยเพชรพี่น้อง
บางเฮิงรับรองรับประกันล้างดิน
เอ อ สูงอยู่ได้พี่น้องความสูงเพิ่นก็สูงอยู่นี่ ร้อยสามสิบ เจ็ดพุ่นละพี่น้องนี่ความสูง เอาขอเบอร์ติดต่อแน่จ้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกเก้าหก
หกเก้าหก
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม
ครับ
สนใจโทรหาหอยเพชรเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่เด้เจ้าของเพิ่น
ล่อปานยัง
<laughs> เปิดเปิดเปิดหลอดพี่น้องเปิดหลอด <laughs> สนใจโทรหาหอยเพชรเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ ฮะ
น่าหัวจุดสิเมียล่ะ
<laughs> ขายแล้วไปพ่อขายไป
ยังยังยัง
ตัวไหนตัวแม่ลูกนะบ่
เออแม่ลูกนอนนี่
เปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิดเศร้าหัวขาลอย
เปิดสองหมื่นหกห้าร้อยเนาะ นี่พี่น้องเปิดไว้ สองหมื่นหกพันห้าร้อยลูกแม่ลูกแม่ <laughs> ลูกมันงามงามพี่น้อง นี่สองหมื่นหกพันห้าร้อยลูกตัว ลูกตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ ยายหัดบ่กล้าเข้าใกล้แต่ว่างาม บ่กล้าบ่กล้าเข้าไปใกล้มัน <laughs>
นี่นะ พ่อได้ค่าเราค่าเบียร์ด้วย
อืม นี่ราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ได้
ราคานี่ต่อรองไปส่งให้พร้อมว่าสั่นยายไผว่าไปส่งให้พร้อมเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปส่งไว้พ่อ อยากจะพอใจตัวคนซื้อ
อ่า อันผู้ ผู้สิมาซื้อใจบ่แล้วว่าเราสิไปส่งให้พร้อมเด้อเท่าไหร่ก็คือพ่อ
เปิดเศร้าหัวขาลอย
สองหมื่นห หกพันห้าร้อยแม่พี่น้อง ต่อรองได้พร้อมไปส่งให้นำว่าซั่น
แล้วก็ม่านอีกเด้ไปสี่เดือนนี่มีใบมีหลอดให้พร้อม
เฮ้อ แม่นบ่แม่ม่านเด้อพี่น้องเด้อ
ได้สี่เดือน
ซื้อสองได้สามพี่น้องม่านได้สี่เดือนแล้วมีใบมีหลอดให้นำเด้อพี่น้อง ของพ่อใหญ่ไผ่มีใบให้ มีใบให้นำทองได้สี่เดือนแล้วเด้อจ้านี่มีควบเดียวนี่บ่พ่อ
หลายความอยู่ห่างบ่เอามาหลาย
บ่โอ้อยู่เฮือนยังมีอีก
อ่า ยังมีอีกส
อยู่เฮือนยังมีอีกว่าซั่นถ้าบ่มักคมนี่อยู่เฮือนยังมีเด้อพี่น้องเด้อ
สี่ความอยู่ ผมนึงไว้เฮือนบ่
อาหนูขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
เก้าหนึ่งสามสาม
เก้าหนึ่งสามสามสนใจโทรหาพ่อไผ่เด้อพี่น้องเด้อ คำตะกร้าเด้อเนาะพ่อเนาะ
เออ
พ่อไผ่คำตะกร้าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรหาพ่อเพิ่นได้เลยจ้า นี่เบิ่งดูนี่ละบู๊ลูกเกือบพ่อแม่พุ่นตัวนี้แม่
แต่มันจอยบ่เอามาเด้อ
เนาะ
เอาแต่ซุ่มมันอ้วนๆมันจะออกมาซุ่มมีลูกแล้ว
อ้วนเนาะอ้วนอ้วนอ้วน ท้องได้สี่เดือนเด้อพี่น้องเด้อซื้อ
ซุ่มยังบ่ทันผสม
ซื้อสองได้สามพี่น้องอ่ะ
ได้สี่เดือนหมอมาตรวจเราไปเสีย
อืม หาสนใจโทรหาพญาไพ่ได้เลยจ้า ดีค่ะ
บ่แห้งครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่หลายย่างบ่ของเจ้าอ่ะ
บ่ยังบ่ได้หยังมามื้อนี้บ่ได้หยังมามาล้อเล่นมาล้อเล่น
บ่ได้ย่างมามาเลาะแม่นบ่ อ่านี่ล่ะพี่น้องขึ้นฮอดตลาดก็ต้องมาเด้
มามาเอาตลาดได้หลายก็
กลับแล้วรถสายด่วนแล้ว
หัวมา
เออ
เห็น
ติดพันขาย
ฮะ
พันขายบ่
มันขายบ่ได้เนี่ยหาเที่ยรถเราก็ยังให้พวกนี้อยู่
เออ
โอ้ยเบิดแม่มันก็ให้จับเจียดเลยทอด ผมรู้ว่าเอาคนซื้อมือกับห้าร้อยก็เจ้าเห็นกันให้คนเจ็ด
เออ
เสียร้อยพัน
ซื้อมาหมื่นกับห้าร้อยเปิดไปหมื่นหนึ่งพะนะ
เออเอาก็ซื้อมือห้าร้อยเนาะเขายังเว้าเนี่ย
เออ เออ
ให้จับเจียมเนาะ เนี่ย
ของไผ่ล่ะนี่ห้อยสามของไผ่ล่ะนี่
จังหวะของไผผู้บาด
เนาะแม่ลูก
แม่ลูกไผ
สีงามๆ
จับงูถึกใหญ่ตัวหนึง
บ่
มาฮอดก็ได้ขายแล้วล่ะ
โอ้ได้ขายแล้วเนาะ อืม
ซื้อแล้วแล้วก็ได้
งามงามพี่น้อง
แต่พอได้ซื้อปลาทูนี่นะ
บื้ย <laughs> พอได้ซื้อปลาทูวะติ แม่ลูกพี่น้อง ของจักแม่นของไผดอกพี่น้องบ่เห็นเจ้าของบ่เห็นเจ้าของ ถ้าเห็นเจ้าของยังหาสิถามราคาปั่นฟังอยู่ เบิ่งมันเป็นตะเลียงอยู่นะพี่น้องแม่ลูกลูกโตผู้ แต่บรรยากาศซื้อขายอยู่ตลาดดอนท้อยเด้อพี่น้อง เปิดทุกเช้าวันจันทร์ ผู้ใดสิมาซื้อมาขายไก่มาโลดพี่น้องยามมื้อเช้าเป็นตลาดเช้าพี่น้องโมงหนึ่งสองโมงนี่ตลาดวายแล้วเด้นี่บ่มีแล้วเขามาก็บ่เห็นหยัง อืมเพราะว่าตลาดเพิ่นเลิก โอ้เบิดละ
วันนี้ไม่หมานเลย
เอาคือสิบ่หมาน คือสิบ่หมาน
หัวสี่ควยสามไม่ได้ขายจักโต
ว่า บ่
นับมือมันสื่อถือลงเนาะ
เอามันถือซะบ่เอ้ย <laughs> หาเว้าหลายว่ามันถือ แม่นอยู่บ่บ่แม่นห้องสูงบ่
บอ
บ่ อากาศคึกคักดีเด้พี่น้อง
ไว้ เดี๋ยวเฟียดไว้ก่อน
แม่นเบิดบ่นี่
เบิดแต่ละขายเบิดนะ
ขายเบิดล่ะเดี๋ยวเขาตัวจูงน่ะ
ตัวจูงขายเรา
ตัวจูงก็ขายแล้ว
เออแต่เป็ดปัญหา
เออ แปดพันห้า
ขายเลยเพราะว่ามันสิลุออกนะ
โอ้สิโลออกสิเอาชุดใหม่เขาออกมามันบ่
เข้ามาบ้าน
เออ
เอาแต่ดารามา
เอาแต่ดารา ป้าตัวนั้นซื้อเป็ดตาสั่งให้หน่อยๆ
นี่ก็คือ ก็จะบ่อยากเปิดจะเอาไปเฮ็ดกินซะตัวนี้ตัวล้วนอะไรไปส่งเขากับ
ใครเป็นขายขายเท่าไรแต่
เห็นมันขายขายเจ็ดพัน
ใครเป็นขายขายเจ็ดพัน
เอออ้วน
อ้วนดีได้พี่น้องแต่ว่าแล้วว่าเราบ่ส่งว่าซั่น
ส่งตัวนี้
บ่ส่ง ของหอยเพชรนี่ล่ะพี่น้อง
ถ้าเป็นเมียกินเมียเมียกินแต่ปลาทูหลาย
บ่ก็เลยว่าสิเอาไปสู่เมียกิน
พี่น้องบ่ให้กินไม่กิน
พี่น้องก็ไปกินว่าซั่นสิกินแต่กับเมียสองคนว่าซั่นพี่น้องมึงดูตัวละตัวตัวละเท่าใดก็คือว่ากันตัวละเจ็ดพันสิไปเฮ็ดกินกับเมียสองคนบ่นะ ถ้าสายซ้ำนี่เริ่มทยอยออกเลยได้พี่น้อง ถ้าเวลาสายซ้ำนี่คุณก็สิเริ่ม ทยอย ออกจากตลาดพี่น้องมันเป็นตลาดเช้าเนาะ มันเป็นตลาดเช้า คึกคักดีอยู่พี่น้อง เริ่มบรรยากาศเริ่มคึกคักอ้าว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 ขาดไปแล้วของไผละบาทเนี่ย
เจ้าไหลของ
บ่
เจ้าไหลของ
โอ้โอ้แล้วของอยู่พุ่นเนาะ
ต้องเข้าไปหา
เออ
หลายนะ ต้องต้องไปลาดมากมากมาช่วยแน่
อ้าวแต่อ้วนเบิดแล้วบ่คือได้ย่างเนาะ เบิดแล้วบ่จ้า
บ่ได้เบิดน้ำเอาเงินอยู่
โอ้น้ำเอาเงินอยู่ อืม ลองราคากันได้พี่น้อง แม่ลูกซาโลเลพี่น้อง แม่ลูกซาโลเล ตัวผู้พี่น้องลูกมันตัวผู้ ลูกมันตัวผู้
เจ้ามือบ้านเลย
พ่อเปิดเท่าใดละพ่อนี่
เมียมันพอซื้อเอาห้าเจ็ดร้อย
โอ้สหากับเจ็ดร้อยสองหมื่น ห้าพันเจ็ดร้อยพี่น้อง โอ้เพิ่นเอาหรือบ่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยนี่พี่น้อง
ตานี่มันอยู่โทษ
เพิ่นยังต่อรองราคากันอยู่พี่น้อง
เอามันลอยมา ขาย บ่ได้เจ้าแม่เจ้าแม่ไปคุณ
ลูกโตโพ
เมตลูกมัน
เขาก็ออกได้สองอาทิตย์กว่าๆบ่พ่อ
ลูกลูกมันก็ขาย
อันพ่อเดาแล้วบ่พ่อนี่
ไม่เอาหรอก
โอ้พ่อเดาแล้ว อ่างามงามพี่น้อง
ห้าเจ็ดร้อยซื้อไป
ปิดการขายแล้วพี่น้องเพิ่นเดาแล้ว งามอยู่เด้
นี่หนามาลูก
ซาโลเลลูกก็ออกมาเป็นซาโลเลพี่น้อง งาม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 
ไปนี่ได้สายเนี่ย
เพิ่นขายกันเรียบร้อยเพิ่นตกลงเอาแล้วพี่น้อง โอ้งามเนาะ ได้คักอยู่นี่